เมียหรั่งเผ่นแนบจ้างวินมอเตอร์ไซค์ขนตู้เซฟขึ้นท้ายรถปลดป้ายหน้าบ้านกลางดึกเพจดังประกาศตามหาคาดหลบอยู่ปอยเปตยังคงตามกันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่แม่ตั๊กกรกนกและปาเบียถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำในคดีฉ้อโกงประชาชนและทำผิดพรบคอมพิวเตอร์แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้นพอเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าตรวจสอบบัญชีรวมถึงทรัพย์สินต่างๆของผู้กระทำผิดต่อไปรายงานล่าสุดเพิ่งดำเนินการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายสามจุดอายัดรถหรูเพิ่มได้อีกสามคันแล้วนั้นขณะที่เมียหรั่งลูกคู่มือขวาของแม่ตั๊กทั้งๆที่เป็นน้องสาวคนสนิทที่สุดชนิดที่ว่าเป็นเงาตามตัวก็ยังหายตัวปริศนาอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่เมื่อวันเกิดเรื่องล่าสุดเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพจอีซ้อขยี้ข่าวได้ออกมาโพสต์ข้อความอัปเดตความเคลื่อนไหวของเมียหรั่งผ่านทางหน้าเพจระบุว่าล่าสุดเมียหรั่งถอดป้ายบ้านออกเรียบร้อยแถมจ้างวินมอไซค์คนละสองร้อยให้ยกเซฟขึ้นรถโกยไปไหนถึงไหนแล้วหายทั้งรถหายทั้งเงินแต่ตำรวจยังไม่ตามจับรอมันขนยักย้ายถ่ายเทออกหมดก่อนรอถึงจะตามไปจับงงจริงๆต่อมาทางเพจอีซ้อก็ได้โพสต์อีกครั้งเป็นการประกาศตามหาเมียหรั่งและเจนุชลูกคู่ทั้งสองของแม่ตั๊กกรกนกคาดว่าหลบไปปอยเปตแล้วโดยได้ระบุข้อความว่าเคสด่วนตามหาคนหายค่ะเกรงว่าจะหายไปในปอยเปตใครมีข้อมูลส่งมาได้เลยค่ะนางนุชกับเมียหรั่งเจ้าแม่คอนเทนต์